สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอชิรา พัชรานุรักษากร นักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมเคมี จากสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ณ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าห้องปฏิบัติการความปลอดภัยทางชีวภาพระดับ 2 ของศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ เพื่อการวิจัยขั้นสูง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ซึ่งห้องที่จะปฏิบัติงานเกี่ยวกับเชื้อจุลินทรีย์ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อผู้ปฏิบัติงานระดับกลาง และระดับความเสี่ยงต่อชุมชนระดับต่ำ เชื้อในกลุ่มนี้จะไม่ก่อให้เกิดโรครุนแรงในมนุษย์ หรือติดต่อทางอากาศได้ยากค่ะ ซึ่งห้องนี้ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการควบคุมความปลอดภัยทางชีวภาพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนเข้าห้องปฏิบัติการเราจะต้องแต่งตัวให้ถูกวิธีกันนะคะ ภายในห้องปฏิบัติการจะมีเครื่องมือหลักๆ ได้แก่ Incubator หรือตู้บ่มเพาะเชื้อ เราจะมีทั้งสองแบบ คือตู้บ่มเพาะเชื้อแบบธรรมดา และ Incubator Shaker ที่สามารถบ่มเพาะเชื้อพร้อมกับการเขย่าไปด้วยกันค่ะ กล้องจุลทรรศน์ ตู้ปลอดเชื้อ หรือ Biosafety Cabinet สำหรับทำการทดลองทางจุลชีววิทยา เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อค่ะ และอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำการทดลองแบบครบครัน วันนี้เราจะมาตรวจหาเชื้อ Staphylococcus aureus ในน้ำกันนะคะ เนื่องจาก Staphylococcus aureus เป็นหนึ่งในเชื้อมาตรฐานมอก. 257 ปี พ.ศ. 2549 ตรวจสอบสำหรับน้ำดื่มน้ำบริโภคค่ะ การตรวจหาเชื้อในครั้งนี้เราจะใช้วิธีการจาก Standard Method for the Examination of Water and Wastewater 23rd Edition ค่ะ อุปกรณ์หลักๆในการเลี้ยงเชื้อนะคะ ก็คืออาหารเลี้ยงเชื้อที่เตรียมไว้แล้ว membrane filter forceps กรวยกรอง เครื่องดูดสุญญากาศ ตู้เพาะเชื้อค่ะ ขั้นตอนในการเพาะเชื้อเพื่อการตรวจสอบมีดังนี้ค่ะ เขย่าตัวอย่าง 25 ครั้ง และเทลงไปในกรวยกรองที่มี membrane filter ขนาด 0.2 ไมครอนที่วางเตรียมไว้แล้ว เชื้อไม่สามารถผ่านแผ่นกรองขนาดนี้ได้ และเปิดเครื่องสุญญากาศ หลังจากนั้นนำน้ำกลั่นที่เตรียมไว้เทลงไป และเปิดเครื่องสุญญากาศอีกครั้งค่ะ จากนั้นใช้ forceps ที่เตรียมไว้มาคีบ membrane filter ไปวางไว้ใน plate อาหารที่เราเตรียมไว้ค่ะ ระวังอย่าให้มีอากาศแทรกเข้าไประหว่างฟิลเตอร์และอาหารนะคะ ทำขั้นตอนข้างต้นจนครบทุก sample และนำ plate ที่เราทำเสร็จแล้ว เข้าไปในตู้เพาะเชื้อที่อุณหภูมิ 35 องศา เป็นเวลา 48 ชั่วโมง และรอตรวจสอบผลกันค่ะ หลังจากที่เราบ่มตัวอย่างครบเวลา 48 ชั่วโมงแล้ว เราต้องทำการตรวจสอบเบื้องต้นจากการสังเกตโคโลนีของเชื้อค่ะ ว่ามีสีดำเทาติดอยู่บนอาหารหรือเปล่า นอกจากนี้เราจะต้องทำการตรวจยืนยันอีก 3 วิธีคือ 1. Coagulase test ใส่โคโลนีที่มีลักษณะเฉพาะลงไปในหลอดที่ใส่ Coagulase Plasma Rabbit with EDTA ค่ะ แล้วสังเกตการจับตัวเป็นลิ่มแข็ง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของเชื้อนี้ค่ะ 2. ย้อมสีแกรม เทคนิคนี้จะใช้น้ำยาย้อมแกรมสำเร็จรูปในการย้อมสีค่ะ เนื่องจาก Staphylococcus aureus เป็นแกรมบวกจึงจะให้สีม่วง 3. Catalase test เขี่ยเชื้อลงแผ่นกระจก หยดไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ลงไป จะมีฟองก๊าซเกิดขึ้นทันทีถ้าเป็น Staphylococcus aureus ค่ะ ซึ่งในการทดสอบทางจุลชีววิทยาเบื้องต้นก็จะมีวิธีการคร่าวๆดังที่ได้แสดงไปค่ะ ซึ่งเชื้อแต่ละชนิดก็จะมีวิธีการตรวจสอบที่แตกต่างกันออกไป หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาสอบถามที่ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัยขั้นสูง ตามช่องทางการติดต่อต่างๆ ได้ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ